ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 17 พยัคฆ์หางแมงป่อง ในห้วงแห่งจิตสองร่างเรืองแสงไร่รำคนละเคล็ดวิชาท่ามกลางความมืดมิดร่างหนึ่งออกกระบวนท่ากำปั้นทะลุฟ้าอีกร่างแสดงวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายอย่างช้าๆดวงตาของหลินต้องจับจ้องไปยังร่างเรืองแสงร่างที่แสดงให้เห็นถึงกลวิธีวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายซึ่งเขาเพิ่งจะได้เรียนรู้มาจากหลินเซียวในวันนี้ หินนำโชคเป็นสิ่งที่วิเศษอย่างแท้จริง ข้าคิดว่ามันดึงความทรงจำของข้าและฉายภาพที่ข้าได้เรียนรู้ในลักษณะที่ไม่ซ้ำกัน นอกจากนี้มันยังปรับปรุงกระบวนท่าให้สมบูรณ์อีกด้วย หลินต้องอึ้งกับสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้นี้ แม้ว่าอำนาจลึกลับเหล่านี้ฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่บัดนี้เขาต้องยอมรับด้วยใจจริง เพราะสิ่งที่ว่าได้แสดงให้เขาเห็นตรงหน้าแล้ว นับตั้งแต่ที่เขาไม่สามารถคลี่คลายความลึกลับที่อยู่เบื้องหลังหินนำโชคเขาตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นไปที่การฝึกแทน เนื่องจากหินนำโชคไม่เคยทำอันตรายต่อเขา ดังนั้นทำไมเขาต้องเก็บเรื่องนี้มาระแวงสงสัยให้รกสมองด้วยเล่า เมื่อคิดได้หลินต้งก็มุ่งเน้นความสนใจไปยังร่างเรืองแสงที่แสดงวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายเขาได้เห็นความร้ายกาจของวิชา แม้ว่าแต่ละท่วงท่าอาจจะแลดูเรียบง่ายแต่พลังที่ซุกซ่อนอยู่ภายในกลับรุนแรงยิ่ง หลินต้องจับจ้องร่างเรืองแสงใหม่อย่างใจจดใจจ่อคิ้วของเขาขมวดมากขึ้น มากขึ้นจนหน้าย่นร่างเรืองแสงที่แสดงวิชาฝ่ามือเดียวดายได้หลอมรวมพลังหนึ่งจังหวะที่แข็งแกร่ง และหนึ่งจังหวะที่อ่อนโยนเมื่อแข็งแกร่งและอ่อนโยนรวมกันก็กลายเป็นพลังที่สมบูรณ์จนก่อเกิดอำนาจทำลายล้างอริศัตรูให้ราบ เพียงการปรับปรุงเล็กน้อย ก็สามารถประยุกต์เพิ่มจังหวะอ่อนโยนลงไปในท่ารุกของวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายได้ หินนำโชคนี้เป็นสิ่งที่วิเศษมาก หลินต้องประหลาดใจกับหินนำโชคนัก แม้ว่าวิทยายุทธเหล่านี้เป็นเพียงขั้นพื้นฐานอาจจะเป็นไปได้ที่มีบางคนในหมู่ยอดยุทธผู้เก่งกาจพัฒนาปรับปรุงจนสำเร็จวิชานี้ได้แต่หินนำโชคนี้มันไม่ได้เป็นคน การผสมผสานจังหวะอ่อนโยนและแข็งแกร่งจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีแปดฝ่ามือเดียวดาย นอกจากนี้ถ้าใช้อย่างถูกต้องความรุนแรงอาจจะถึงขั้นเป็นคู่แข่งของกำปั้นทะลุฟ้าขั้น10ได้เลยทีเดียว ทว่าการจะทำให้สำเร็จได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หลินต้องใช้เวลาเตรียมใจอยู่นานโดยปราศจากความย่อท้อดวงตาเขาลุกเป็นไฟยามเมื่อมองไปยังร่างเรืองแสงเขาลุกขึ้นเริ่มต้นออกกระบวนท่าแปดฝ่ามือเดียวดาย ครึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนเม็ดทรายลอดผ่านนิ้วหลินต้องยังคงฝึกหนัก ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้เด็กรุ่นเยาว์ในตระกูลหลินทุกคนพยายามฝึกฝนอย่างเข้มงวดบางคนอาจจะฝึกหนัก เพราะถูกพ่อแม่บังคับตอนนี้เหลือเวลาอีก2 เดือนเท่านั้น ดังนั้นจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับลูกหลานตระกูลหลินทุกคนในการประลองครั้งนี้ หากใครมีความสามารถที่โดดเด่นไม่เพียงแต่เขาจะได้รับการปฏิบัติเลี้ยงดูอย่างดีที่สุดแต่สถานะของพ่อแม่ในตระกูลหลินก็จะดีขึ้นด้วย ดังนั้นพ่อแม่หลายคนก็หวังว่าลูกๆของพวกเขาจะสร้างผลงานได้ดีในระหว่างการประลอง ในช่วงครึ่งเดือนนี้ความรู้สึกแสบร้อนลึกถึงภายในกระดูกของหลินต้องยังคงลุกโชนและแสบร้อนขึ้นกว่าเดิมกระนั้นเขาก็ไม่อาจคว้าเอาเมล็ดพันธุ์แห่งหยวนมาครอบครองได้สักที จนเขารู้สึกท้อแท้เล็กน้อย แต่ถึงอย่างนั้นภายใต้การชี้แนะของร่างเรืองแสงเขาเกือบจะเชี่ยวชาญเคล็ดวิชาแปดฝ่ามือเดียวดายแล้ว แม้จะยังไม่สามารถรวมจังหวะอ่อนโยนและแข็งแกร่งได้อย่างสมบูรณ์ก็ตาม ทว่าพลังทำลายกลับรุนแรงอย่างน่าประทับใจ นอกจากนี้หลินเซียวก็กลับมามีร่างกายสมบูรณ์แล้ว หลังจากฝึกอยู่ไม่กี่วันก็ประสบความสำเร็จในการดูดซับพลังหยินเข้มข้นจากมุกหยิน แม้ว่าหลินต้งจะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกของผู้เป็นบิดาแต่เขารู้ว่าความแข็งแรงหลินเซียวเติบโตอย่างก้าวกระโดด การที่หลินเซียวจะได้กลับคืนสู่พลังระดับตี้หยวนจิ้งคงจะขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว ท่ามกลางป่าทึบหลินต้องยืนอยู่บนยอดต้นไม้ใหญ่เขาจ้องมองลงไปในป่ามีคราบเลือดเป็นจุดๆปรากฏบนร่างกายของเขาพร้อมกับกลิ่นคาวเลือดโชยตามลมรอบๆบริเวณที่ร่างเขายืนอยู่ คราบเลือดสดๆนี้ไม่ได้เป็นของหลินต้งแต่เป็นของสัตว์ป่าที่เขาตามล่ากว่าครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้หลินต้งรู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในไขกระดูกของเขาแต่ไม่ว่าเขาจะฝึกด้วยวิธีการใด ก็ไม่อาจก้าวข้ามจนบรรลุอุปสรรคนี้ได้สักที หลินต้องหมดหวังจึงได้ตัดสินใจที่จะทดสอบทักษะของตัวเองในป่าเพียงหวังว่าเมล็ดพันธุ์แห่งหยวนจะเกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้จริงๆนอกจากนี้การต่อสู้ยังเป็นการทดสอบฝีมือที่แท้จริงของคนคนหนึ่งด้วย และเมื่อเขาหาคนมาต่อสู้ด้วยไม่ได้ ดังนั้นทางเลือกเดียวก็คือสัตว์ป่า หลายวันมานี้สัตว์ป่าทุกตัวที่พบกลายเป็นเหยื่อของหลินต้งเมื่อเขาเอาชนะตัวแรกได้เขาก็รู้สึกว่ามีประสาทสัมผัสดีขึ้นและเขาใช้มันเพื่อฆ่าสัตว์ป่าตัวต่อไป แกรกแกรก กกก หลินต้งกระโดดลงจากต้นไม้รวดเร็วราวกับยิงลูกเกาทันแต่จู่ๆเขาก็หยุดชะงักจ้องไปยังสัตว์ป่าหน้าเกรงขามที่อยู่ห่างออกไป พยัคฆ์หางแมงป่อง สิ่งมีชีวิตตรงหน้ามีขนสีน้ำตาลรูปร่างเป็นเสือแต่หางของมันเป็นสีดำเหมือนหางแมงป่อง พยัคฆ์หางแมงป่องเป็นสัตว์ที่ดูร้ายร่างปกคลุมไปด้วยขนที่เป็นโลหะทำให้ยากต่อการต่อกร ดังนั้นหลินต้งจึงคิดสั้นๆว่าควรจะถอย หลังจากที่เขาค้นพบฝ่ายตรงข้ามตัวใหม่ จังหวะที่หลินต้งกำลังจะถอยพยัคฆ์หางแมงป่องก็หันมาทางเขาพอดีดวงตาสีแดงเข้มของมันมองมาทางหลินต้งมันแผดเสียงคำรามเบาๆพร้อมกับลุกขึ้นยืน เมื่อมันลุกขึ้นสายตาเด็กหนุ่มก็ปะทะกับผลไม้คล้ายลูกเชอรี่สีแดงเข้มอยู่ที่ด้านหลังมันเขารับรู้ได้ถึงกลิ่นหอมจางๆที่ลอยมาจากผลไม้นั่น นั่นมัน สมุนไพรบำรุงขั้น3ผลไม้ผลึกสีชาติ ผลไม้ผลึกสีชาติสะท้อนอยู่ในดวงตาของหลินต้องเขาอ้าปากค้างทันทีไม่นึกเลยว่าจะได้มาพบกับสมุนไพรบำรุงขั้น3ที่นี่ ดูเหมือนว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของเขาจริงๆหลินต้องเคยเห็นผลไม้ผลึกสีชาตินี้ในเมืองชิงหยางมาก่อนแต่มันถูกขายในราคาที่สูงลิ่ว การค้นพบโดยบังเอิญทำให้หลินต้องหยุดชะงักฝีเท้าทันทีเจตนาเข่นฆ่าปรากฏขึ้นในแววตาของพยัคฆ์หางแมงป่องอย่างชัดเจนอึดใจเจ้าสัตว์ร้ายก็คำรามเสียงต่ำเมื่อได้ยินเสียงคำรามหลินต้องรีบถอยออกมาเขาหันซ้ายหันขวาเอื้อมมือออกไป ทว่าท่อนไม้ขนาดใหญ่เท่าแขนตรงหน้าถูกพยัคฆ์หางแมงป่องฟาดหักเสียก่อน ผัว หลินต้องย่องไปที่ด้านหลังของมันใช้ฝ่ามือซัดลงบนหลังของสัตว์อสูรแต่ความแข็งแรงของมันเกินความคาดหมายของหลินต้องมากดูเหมือนมันจะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆเลย หนังมันแข็งชะมัดเลย หลินต้องตัวแข็งทื่อเมื่อพยัคฆ์หางแมงป่องหันมาจ้องตาเขาเขารีบประเมินมันใหม่อย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น ฮกก พยัคฆ์หางแมงป่องกระโดดขึ้นไปในอากาศพยายามจะเหยียบหน้าอกของหลินต้งด้วยเท้าหน้าของมัน ปังปังปัง กลิ่นสาบที่รุนแรงทำลายนาสิกประสาทของเขาทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพยัคฆ์ร้ายหลินต้องไม่ยอมเสียโอกาสเขาปล่อยพลังกำปั้นทะลุฟ้าขั้น10ทันที ตู้มมม ปุ้งเท้าและกำปั้นชนกันกลางอากาศทั้งร่างใหญ่และร่างเล็กปลิวไปในทิศตรงข้ามหลินต้องกระเด็นไปตกอยู่บนพุ่มไม้เลือดสดๆกระอักออกมาจากปากของเขา ขณะเดียวกันร่างกายก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างรุนแรงเหมือนโดนเผาไหม้หลินต้องรู้สึกว่าพลังลึกลับอาจจะกำลังเกิดขึ้นในไขกระดูกของเขา เมล็ดพันธุ์แห่งหยวน ร่างกายหลินต้องแข็งทื่อปากอ้าค้างกว้างอย่างตกตะลึงขณะที่ร่างกายเริ่มสั่นอย่างบ้าคลั่งด้วยความตื่นเต้นท่ามกลางความประหลาดใจของเขา การต่อสู้รุนแรงกับพยัคฆ์หางแมงปอนสิ่งกระตุ้นให้เกิดเมล็ดพันธุ์แห่งหยวนที่เขาพยายามไขว่คว้ามาตลอด ตอนที่ 18 เมล็ดพันธุ์แห่งหยวน ส่วนลึกของไขกระดูกบังเกิดพลังประหัตไหลหลายออกมาช้าๆมันค่อยๆแผ่ออกมาและเริ่มไหลผ่านร่างกายทีละน้อย จน ในที่สุดก็ปกคลุมไปทั่วทุกอนูของร่างกายเด็กหนุ่ม นี่มันขุมพลังหยวน ความยินดีปรากฏขึ้นมาในแววตาของหลินต้งเหมือนกับว่าโลกทั้งใบสว่างไสวขึ้นมิหนำซ้ำเขายังรู้สึกได้ถึงพลังขับเคลื่อนลึกลับที่ไหลผ่านอากาศรอบกาย ให้สัมผัสที่คล้ายกับขุมพลังหยวนที่ซ่อนตัวอยู่ในกระดูกของเขาเป็นอย่างมาก พลังหยวน หลินต้องยืนขึ้นพร้อมปล่อยเสียงหัวเราะอย่างชื่นมื่น หลังจากที่ฝึกหนักมายาวนานบวกกับความช่วยเหลือจากของเหลวสีแดง ในที่สุดเขาก็ให้กำเนิดขุมพลังหยวนในร่างขึ้นมาจนได้ ตอนนี้เขาก้าวเข้าไปในดินแดนของชาวยุทธที่แท้จริงอย่างเป็นทางการ ฮกกก ตอนที่หลินต้องหัวเราะลั่นพยัคฆ์หางแมงป่องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงยังคงจ้องเด็กหนุ่มด้วยดวงตาสีแดงเข้มของมันจู่ๆมันรับรู้ถึงกลิ่นที่คุ้นเคยซึ่งเอ่อออกมาจากด้านหลังบางเบา แต่นี่ยังไม่เพียงพอที่จะยับยั้งมันได้มันคำรามเสียงต่ำกระโจนเข้าจู่โจมหลินต้องทันที หลินต้องสัมผัสได้ถึงจิตสังหารจึงรีบโยกหัวหลบเขารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของพยัคฆ์หางแมงป่องดูจะเชื่องช้ากว่าครั้งก่อนทำให้เขามองเห็นถึงวิธีการโจมตีของมันได้ในระยะประชิด นี่เป็นความสามารถของกำลังภายในขั้นที่6หรอกหรือ ดวงตาหลินต้องสว่างวาบเขาค่อยๆก้าวไปด้านข้างพร้อมกับหลบหลีกการโจมตี จากนั้นก็ผายมือออกไปทางขวาประกายแสงจางๆปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เขาสับฝ่ามือหนักๆไปที่หัวของพยัคฆ์หางแมงป่อง ฉัว เสียงทุ้มลึกดังขึ้นพร้อมกับละอองเลือดสดๆที่พ่นกระจายเป็นสายในอากาศในจังหวะเดียวกันนั้นฝ่ามือของหลินต้งก็แทงทะลุผ่านผิวหนังอันแข็งแกร่งของพยัคฆ์หางแมงป่อง ทิ่มตรงทะลุเข้าไปในลำคอของมัน ร่างพยัคฆ์หางแมงป่องแข็งทื่อก่อนที่จะทรุดลงบนพื้นดินเลือดสดๆสาดเต็มพื้นจนลานทั้งลานกลายเป็นพื้นที่ถูกย้อมด้วยสีชาติ พลังหยวน ช่างแข็งแกร่งจริงๆหลินต้งจ้องมองไปยังร่างของพยัคฆ์หางแมงป่องเขาฆ่ามันตายโดยใช้เวลาเพียงชั่วอึดใจเดียวนี่คือความแข็งแกร่งของพลังหยวนใช่หรือไม่ มีคนเคยกล่าวว่ากำลังภายในขั้น5กับขั้น6แตกต่างกันอย่างมาก ตอนนี้เขาไม่สงสัยอีกแล้ว โชคดีที่ข้าไม่ได้ต่อสู้กับหลินหงก่อนหน้านี้ เพราะสุดท้ายคงจบด้วยความเจ็บปวดพ่ายแพ้ของข้าแน่ หลินต้องพิจารณาฝ่ามือของตัวเองอย่างละเอียด แล้วก็ทำความสะอาดคราบเลือดออกหัวใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นถึงความร้ายกาจของพลังหยวน หลินต้องเตะศพพยัคฆ์ร้ายไปข้างๆก่อนจะเดินไปที่ต้นผลผลึกสีชาติที่อยู่ห่างไป2 ก้าวเขาจ้องมองรังสีที่เปล่งประกายของผลไม้ความพึงใจปรากฏในดวงตาเด็กหนุ่ม มูลค่าของยาบำรุงขั้น3ค่อนข้างสูง ปกติจะพบได้ในป่าลึกโบราณเท่านั้นแต่การที่เขาได้พบที่นี่วันนี้ช่างเป็นโชคดีจริงๆเขามองผลไม้ตรงหน้าแล้วยิ้มออกมาอย่างมีความสุข หลังจากที่หลินต้องตรวจสอบผลไม้ที่ได้อย่างรอบคอบเขาก็เอื้อมมือไปเด็ดมันขณะที่เขาสัมผัสกับผลผลึกสีชาติจู่ๆก็รู้สึกได้ถึงสายลมอุ่นๆที่ปล่อยออกมาจากหินนำโชคตรงหน้าอก หลินต้องตกอยู่ในอาการงุนงงเขาหยิบหินนำโชคขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือนับตั้งแต่เขาก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้น6เขารับรู้ถึงมันได้รุนแรงขึ้นมาก ดังนั้นเมื่อสัมผัสได้ว่ามันปล่อยกระแสลมดึงดูดเบาๆเขาจึงหยิบมันมาวางลงบนฝ่ามือ หินนำโชคอาจจะดูดซาบพลังจากดินและฟ้ามา จนกลั่นเป็นของเหลวสีเลือดสินะ เมื่อคิดได้ ดังนั้นหลินต้งก็จ้องไปยังผลผลึกสีชาติที่อยู่ในฝ่ามืออีกข้างเขาสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลันของหินนำโชคน่าจะเกิดจากผลผลึกสีชาตินี้ หลินต้องลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะค่อยๆนำผลผลึกสีชาติเข้าใกล้กับหินนำโชคเมื่อผลผลึกสีชาติอยู่ห่างจากหินนำโชคเพียงชุนเดียวก็บังเกิดแรงดูดแผ่ออกมาจากหินนำโชคอย่างรุนแรง ผลผลึกสีชาติถูกดูดเข้าไปรวมกับหินและหายไปอย่างลึกลับ หลินต้องตะลึงงันโอ้ไม่นะหินนำโชคกลืนผลผลึกสีชาติเข้าไปแล้ว หินนำโชคกินสมุนไพรได้ด้วยหรือ ขณะที่หลินต้องกำลังจนปัญญาเขาก็สังเกตว่ารอยแยกบนหินนำโชคเกิดการสั่นไหวมันเริ่มเรืองแสงสีแดงเข้มขึ้นแสงนั้นค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆจน ในที่สุดก็รวมตัวเป็นเม็ดยาสีชาติขนาดเท่าเมล็ดถั่ว2 เม็ดตกลงมาในฝ่ามือของเขา เม็ดยาอุ่นๆแน่นิ่งอยู่ในฝ่ามือของหลินต้องเขารู้สึกว่ายาเหล่านี้มีพลังที่บริสุทธิ์และมีความเข้มข้นสูงว่ากันตามจริงแล้วมันสมควรมีประสิทธิภาพดีกว่าของเหลวสีแดงด้วยซ้ำยาเหล่านี้ได้จากการกลั่นผลผลึกสีชาติ หลินต้องได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากยาคล้ายกับกลิ่นที่เขาได้จากผลผลึกสีชาติเมื่อนึกย้อนไปรวมกับเหตุการณ์เมื่อครู่แล้วไม่ยากที่จะคาดเดาว่ายานี้เกิดขึ้นอย่างไร ดูเหมือนว่าหินนำโชคไม่เพียงมีความสามารถในการดูดซับพลังจากดินและฟ้าแต่ยังสามารถดูดซับสมุนไพรและกลั่นพวกมันเป็นยาเม็ดหรือน้ำยาที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นได้อีกด้วย หลินต้องตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งใหม่นี้มากผลผลึกสีชาติ1ลูกสามารถกลั่นยาเม็ดสีชาติได้ถึง2เม็ด นอกจากนี้สรรพคุณทางยาที่กลั่นได้ก็มีศักยภาพมากขึ้นกว่าผลผลึกสีชาติแบบเดิมๆเสียอีกนั่นหมายความว่าหินนำโชคมีความสามารถในการกลั่นสมุนไพรให้มีความสามารถทางยาในขั้นสูงสุด ข้าจำเป็นต้องใช้สมุนไพรบำรุงมากขึ้น พลังในยาเม็ดเหล่านี้ดียิ่งกว่าของเหลวสีแดงนั่นถ้าข้าใช้มัน ข้าจะต้องก้าวหน้าเร็วขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อความคิดนี้บังเกิดหลินต้งก็กำหมัดโดยไม่รู้ตัว ครู่ ต่อมาเขาเก็บยาพร้อมกับหินนำโชคไว้อย่างดีก่อนที่จะรีบเร่งจากไป หลังจากตื่นเต้นกับการค้นพบความมหัศจรรย์ใหม่ของหินนำโชคอยู่ไม่กี่วันหลินต้งก็ค่อยๆคลายความตื่นเต้นลงเขาค้นพบอีกว่าเส้นทางที่ตนคาดหวังไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อย่างแรกเขาไม่ได้มีสมุนไพรมากพอให้หินนำโชคกลั่นออกมาได้ แม้ว่าหลินเซียวจะหายจากการป่วยแต่บิดาของเขายังคงปฏิเสธทรัพยากรใดๆจากตระกูลหลิน ดังนั้นหลินต้องหาสมุนไพรด้วยการพึ่งตัวเอง นอกจากนี้เมื่อหลินต้องพยายามที่จะใช้ยาวิเศษขั้นหนึ่งกับหินนำโชคเขากลับได้ยาขนาดเท่าเม็ดถั่วที่มีพลังเพียงน้อยนิด เมื่อทดลองทำหลายๆหนเขาจึงเข้าใจว่า หากเขาต้องการยาเหมือนครั้งก่อนเขาต้องใช้ยาวิเศษที่สูงถึงขั้น3หรือดีกว่านั้นเพียงแต่เขาจะไปหาสมุนไพรเหล่านั้นได้จากที่ไหนเล่า แม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะโชคดีแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะโชคดีอีกครั้งนี้ เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคเหล่านี้หลินต้งก็ต้องระงับความโลภในใจลงตอนนี้เขาได้แต่หวังว่าตนจะแข็งแกร่งจนได้ชัยชนะในการประลองประจำตระกูล เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรที่หลากหลายของตระกูลหลินได้ปัญหาของเขาก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็จะหมดไปด้วย เมื่อเด็กหนุ่มระงับความโลภในใจได้แล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับไปฝึกเช่นเดิม แม้จะก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นที่6แต่เขาก็ยังต้องดื่มของเหลวสีแดงโดยตรง เพราะมันให้ประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมมาก ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลินต้งจึงรู้สึกได้ว่าพลังหยวนที่ไหลผ่านไขกระดูกพักหลังจะค่อยๆซึมผ่านกระดูกเขาไปช้าๆ และ ในที่สุดพลังหยวนก็ได้ไหลออกมาจากกระดูกเข้าสู่ช่องว่างภายในร่างกายนี่คือก้าวแรกของการเข้าสู่กำลังภายในขั้นที่7การกลั่นพลังหยวนเข้าไปในแต่ละอวัยวะของร่าง แน่นอนว่า แม้จะได้รับการช่วยเหลือจากของเหลวสีแดงก็จะยังคงต้องใช้เวลาพักหนึ่งก่อนที่เขาจะไปถึงขั้นตอนที่ว่านั่น ขณะที่ความแข็งแกร่งของหลินต้องยังคงเติบโตแบบก้าวกระโดดฤดูร้อนก็ค่อยๆสิ้นสุด ในที่สุดก็มาถึงวันสำคัญของตระกูล การประลองครั้งสำคัญตระกูลหลิน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา